เวลา เก้านาฬิกาสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวฉัตรประอรนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดโครงการ คณะสงฆ์ช่วยวัดโอกาสนี้ พระภิกษุและนักเรียนที่ชนะเลิศการประกวด สวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ และการบรรยายธรรม ร่วมเข้าเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายวิลาสเฉลยสัตย์ ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเงินวันเปิดงานกาชาดเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางพรทิพย์ตั้งกิรติ นายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนไทย และนายกสมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะบุคคล เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ชุมชน และสินค้าโอท็อปของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอง คณะกรรมการสมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ชุมชน และสินค้าโอท็อปของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางขจิตพันธ์ไทยเพชร นายกสมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดี นำคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายวุฒิเทศอัตภาค นายกสมาคมศิษย์เก่า คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นำคณะกรรมการสมาคม และคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และผู้สนับสนุน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันดังกล่าว โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพจน์ อัศววิรุฬหการและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายผักดอง พริกไทยดอง พริกชี้ฟ้าดอง ในงานกาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายดุสิต เปยทัศน์ นายกสมาคมนักศึกษาเก่า สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะกรรมการสมาคม และคณะกรรมการนักศึกษา วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร รุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หมู่เสือ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายเอกมลแพทยานันท์ นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย นำผู้ชนะเลิศ การประกวดการอ่านอักษรเบรลแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานประกาศนียบัตรพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้ คณะกรรมการบริหารสมาคม คนตาบอดแห่งประเทศไทย คณะกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริม และพัฒนาการใช้อักษรเบรลแห่งชาติ และผู้บริหารองค์กรที่เกี่ยวข้องกับคนตาบอด ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
และวันนี้ท่านฉันประจวบเหมาะท่านไม่ได้มา